อันนี้เป็น CD 4060นะที่เราทดลองไปสร้างความถี่ 312.5K นะ นี่เรามาผ่าน RC ให้เป็น triangle นะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ ไป mod กับ 311 audio อยู่ตรงนี้นะ อันนี้เราสร้างแค่นี้ก่อน สร้างแค่นี้ก่อน ทีนี้แล้วก็ เรา mod 312อันนี้ ยังออกอยู่นะ คราวนี้แล้วก็ผ่าน RC ชุดนี้ เอาไปรอที่ 311 นะ ก็จะเป็น triangle ความถี่ยังเท่าเดิมอยู่นะ คราวนี้เราวัดที่ผ่านใน 5401 ไว้แล้วนะ ตรงไอ้ level shift ตรงนี้พร้อมที่จะไปใส่ ไอ้ gate NOT gate เพื่อจะแยกเป็น high low side นะ อันนี้เรา mod แล้วนะ ป้อน CD เข้ามา จะกระเพื่อมกระเพื่อมว่าเรา mod แล้ว ถ้าเราเร่ง เนี่ย มันก็จะขึ้นตาม ตรงเนี้ยก็ไปใส่ NOT gate 2ตัวใส่IC 2011นะ2110นะ แล้วก็ขับ MOSFET น่าจะดัง